เรียกวินง่ายๆแค่ปลายนิ้ว ไม่ต้องเดา ไม่ต้องเดินหา ก็รู้เลยว่าวินอยู่ตรงไหน เชิญรู้จากแอปน้องเคยมาเท่าไหร่และตามสั่งตามส่งแอปดีๆ ที่เกิดจากความร่วมมือของสสสและสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาที่ร่วมกันฟังเสียงจริงจากชุมชน แล้วสานต่อเป็นแพลตฟอร์มใหม่ ให้คุณเรียกวินใกล้บ้านได้ง่ายผ่านไลน์พอเราได้ลองใช้แอปแล้วเรารู้สึกว่าแอปมันใช้งานง่ายมากๆนะทุกคน โดยอันดับแรกเนี่ยเราก็จะไปที่แอดไลน์น้องเคยมาเท่าไหร่กดเพิ่มเพื่อน แล้วเราก็จะไปที่เข้าแชทกดเริ่มต้นใช้งาน กรอกชื่อเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทร แล้วเราก็กดลงทะเบียนเมื่อกรอกเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นกรอกรหัส โอ ที พี ที่เราได้รับมา ก็จะขึ้นหน้าแผนที่หมุดแสดงจุดจอดวินที่อยู่ใกล้เรา ข้อดีของแอปนี้นะทุกคนก็คือเราเนี่ยจะเห็นว่าวินอยู่ตรงไหนทำให้เราเนี่ยสามารถเดินไปหาวินได้เลยหากวินอยู่ใกล้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องผ่านแพลตฟอร์มเลยก็ได้ ต่อมาก็คือเราจะพิมพ์ที่อยู่หรือว่าปักหมุดจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดหมายที่เราต้องการจะไป พอเราได้จุดหมายที่เราจะไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตรวจสอบค่าโดยสารและเรื่องวิธีการจ่ายเงิน โดยวิธีการจ่ายเงินเนี่ยเราสามารถเลือกได้ทั้งสามแบบว่าจะเป็นพร้อมเพย์โอนหรือว่าเงินสดนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็สามารถเดินทางได้ง่ายแล้วและไม่มีค่าคอมไม่ซับซ้อนและทุกคนสามารถใช้งานได้ค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้งานกันดูนะคะ